Scatter เข้าแล้วอะทุกคน scatter เข้าแล้วอะเข้าไวจัด อ่ะมาสิมาสิ bet 99ด้วย bet 99ด้วยมาสิเออเอา
ไม่ได้แดกกูหรอก
หุย
เตือนวิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือทำตามเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อน Let's go.
โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRAGMATIC PLAY กันอีกหนึ่งครั้งนะมาก็มากันที่เกม โกเทนะทุกคนปูนฉักปูนฉักฉักฉักปูน งงอะดิงงอะดิรถไฟอะรถไฟปูนฉักปูนฉัก มาก็เป็นเกมแนว3แถวนะเกมแนว3แถวเนี่ยบอกเลยว่าเกมแนวรูดตังนะ <laughs> แนว3แถวเนี่ยมันเกมแนวรูดตังชัดๆมา ก็ทุนมาประมาณนี้นะน้องๆทุนมาประมาณนี้นะพี่จะใส่ให้ดูก่อนเลยแล้วกันฮะมา ใส่เร็วฮะใส่เร็วฮะกดเทอร์โบอยู่แล้ว ตึงนึงเอาโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะโอ้โห10ต่อ10ต่อ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะโอ้โหมาทีละ10ต่อแบบนี้ก็สวยดิมาทีละ10ต่อแบบนี้ก็สวยดิ เอาอะไรฮะอัปเกรดอัปเกรดรถไฟอัปเกรดรถไฟมีการอัปเกรดรถไฟเกิดขึ้น ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่เข้ามาเล่นเกมเนี้ย โอ้โหเกมแนว3แถวบอกตรงๆเลยว่ารูดไวฮะ แต่ถ้ามันเข้ามันเข้าดีบอกให้ถ้ามันเข้าเข้าดีจัด อ้าวอัปเกรด2อะคืออะไร ปูนฉักมา2ตัวคืออะไร อัปเกรดรถไฟเป็นเวล2อ้าวเข้า scatter ไปแล้วฮะจังหวะนี้เข้า scatter ไปแล้วฮะโอ้โหขบวนรถไฟมาแล้ว อ้าวได้เท่าไหร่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 เทมาเทลงมาเทลงมาอู้30เหรอ30เหรอ60เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้ยโอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้40 30ได้น้อยยังวะ แต่ยังไม่หยุดนะยังไม่หมดนะยังไม่หมดขบวนนะหมดขบวนจนได้นะได้มา800 กว่าบาท22เกวียนรถไฟรากมา22เกวียนลากเงินมาให้8เอ้าเฮ้ย เข้าแล้วเข้าอีกเข้าแล้วเข้าซ้ำมา จะบ้ากระมังนะทุกคนจะบ้ากระมัง
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เอาว่ะเอาว่ะ เข้าแล้วเข้าอีก เหลือเชื่อ
Here we go.
อ่ะหมดแล้ว หมดไวเกินโอ้โหมา10เกวียนเองเหรอ ผมว่ามันต้องเพิ่ม bet ว่ะ อ่ะอัปเกรดฮะ มันต้องเพิ่ม bet ว่ะ ไม่ไหวว่ะ ทุนก็น้อยแต่อยากโดน bet ร้อยอ่ะน้องๆทุนน้อยแต่อยากเล่น bet ร้อยอ่ะอะไร อ่ะต่อมาลุย bet 99เลยแล้วกันฮะ bet 99เลยแล้วกันฮะจังหวะนี้ เสี่ยงจัดเลยนะบอกให้ bet 99อ่ะโคตรเสี่ยงอ่ะอัปเกรดขึ้นมาสวย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
มาสิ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  อุ้ย scatter เข้าแล้วอะทุกคน scatter เข้าแล้วอะเข้าไวจัด อ่ะมาสิมาสิ bet 99ด้วย bet 99ด้วยมาสิเออเอา
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ย อุ้ย ทุกคน
What?
ช็อตใหญ่ว่ะทุกคน โอ้ยกอดภาษาบานาโอ้โห15เกวียนนะทุกคนเอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่า โอ้โหเกมนี้มันเอาเรื่องจริงๆเลยอะ อ่ะอัปเกรดต่ออัปเกรดต่อ โอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มาสิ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 
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะโดนรูดเหมือนจะโดนรูดเหมือนจะกลับมาโดนรูดยังไงไม่รู้เหมือนจะกลับมาโดนรูดยังไงไม่รู้ โดนรูดหรือเปล่านะเหมือนกลับมาโดนรูดหรือเปล่านะ ตึริงตึริงตึริง เออสวยอ่ะโอ้โหเต็มหน้ากระดานเต็มหน้ากระดาน เกมนี้มันมันว่ะเกมนี้มันมันว่ะทุกคน มันรู้สึกว่ามันเล่นมันยังไงก็ไม่รู้อะ โคตรมันอะ เออสวยรับไปก่อนรับไปก่อน ทุนเรามาแค่ 3,000 เองนะทุกคนทุนน้อย ทุนน้อยแต่ว่าใจใหญ่อะทุนน้อยแต่ว่าใจใหญ่อะ
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
สวยสวยสวย scatter อยู่ไหน อัปเกรดขึ้น4แล้ว scatter อยู่ไหน scatter อยู่ไหน scatter จังหวะนี้ scatter มาแล้วนะจังหวะนี้ scatter มาแล้วนะอัพขึ้น5แล้วนะ scatter มาแล้วจังหวะนี้โอ้โหอย่าบอกนะว่าไม่มาไม่มาหมดนะไม่มาหมดนะ หมดจริงนะ โอ้โหทุกคน หมดว่ะ โอ้ทุกคนความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ฮะ โอ้โหผมบอกแล้วว่าเกมแนวนี้มันรูดไวอะทุกคนหมดเลยอะเออโห
เด็กๆไปน้อง
หมดไวเกินอ่ะเอาเท่าที่มีแล้วกันนะ หมดไปแล้วอะทุกคน <laughs> เกมแนวนี้มันรูดไวอะทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะโอ้โหเล่นแบบไม่มีสติก็แบบนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าแล้วกันฮะกราบสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย